สวัสดีค่ะ ว่ามื้อนี้เพิ่นสิ
หนึ่งสอง
กฐินพี่น้องกฐิน
เอาเลย
ย่างเดินหนา
ทีเด้อ เอากระเป๋าออก
น้ำมันสูงน้ำมันเย็นกลาง อ่ะยืนก่อน ยืนเบิ่ง
ลงยูทูบเรามื้อนี้
ลงยูทูบด้วยมื้อนี้ เตรียมตัวแห่กฐินเด้อพี่น้อง
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม
ไปแม่กว่า นั่นก่อน คนบ้าเสียเจ้าก็เสียเลย
สมโพธิเตะกะเตะเราสะดุดนั่น
ไปนะจ๊ะ ปล่อยเด้อขาแต่มัน
บ่ได้ออกไปเด้อพี่น้องนี่ ซ้อมก่อน ซ้อมก่อน ยวก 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 งามบ่พี่น้อง งามบ่ บ้านโนนหอม ยวก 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 ยวก
ไปไหมนะแม่เดี๋ยว
มีแต่ผู้งามๆเด้อพี่น้อง สามัคคีคือพลัง มีแต่ผู้งามๆ สามัคคีคือพลัง มีแต่ผู้งามๆ มีแต่ผู้ใจดีๆ มีแต่คนใจบุญเด้อพี่น้องเด้อ โดยเฉพาะผู้อยู่ทางหลัง ผู้ตีแซก ผู้ใส่หมวก หัวหน้าทีมงาน ผู้เพิ่นพา
หมดแล้วตัว
ผู้เพิ่นพา ดำเนินการทุกๆเรื่อง
เขา
คือมีแต่ผู้งามๆจากคือบ้านเฮา เว้าซื่อๆงามอีหลีในบ้านเฮาน่ะ มีแต่ผู้งามๆเนาะ เพราะว่า มีแต่70 60 40 50รุ่นนี่ เออ มีแต่ ซ้อมนี่พี่น้องขนาดซ้อมนี่นี่ ยวก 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 ยวก
ไปให้อยู่แดดสิคะ
งามงามงาม มีแต่ผู้งามงาม เออ เอาสาวแลวะ เอาสาวแล
ทางพ่อเดชกันนะ ครับ ครับ
เอาชุดใหม่เข้า ไปชุดใหม่
ผู้ใดเนาะ เด็กน้อยวันนี้มีแต่ผู้เฒ่าอยู่แถว
สิเฮ็ดหน้าได้
แอบไปเอาไว้ได้หน่อยสักคน
สวยมากค่ะ ต้นเงิน
สาวแหล่บ่บัดนี้ เป็นจังได๋เนาะ สาวแหล่เนาะ
กล้าทายกูเพิ่นดอก
สาวแหล่ อยู่ในใจเสมอก็มี
มีแต่คนสวยๆ โพดอีหลีเด้อ คนบ้านเฮามีแต่คนงามๆเนาะ
อ้าว เซามีแฮงแล้วบ่ครับ นางรำเฮา มันเซามีแฮงแล้วครับ คันไผยังบ่ทันเซามีแฮงนั่น ให้มาตรงพัดลมเด้อ
กฐินนำมหาสมหมายมาแม่นบ่
ได้ข่าวว่าตอนนี้ทั้งท่านเดิน ยังบ่ยาก เอาบักไล่ลงใส่รถนี่บ่ยาก ถ้าเบิ่งตั้งแต่ว่าเพิ่นสิเอาขึ้นรถบ่เอาลงจากดีแล้วเนี่ย <laughs> เอา
เออ กำลังเดินกำลัง